สามสิ่งที่มือใหม่ต้องรีบทำความเข้าใจก่อนที่จะสายเกินไปนะสิ่งแรกนะครับที่เพื่อนๆมักเข้าใจผิดนะครับแล้วก็ต้องรีบทำความเข้าใจเลยก็คือไม่ใช่ว่า eBay นะครับเราจะเอาอะไรมาขายก็ได้เราไม่ได้หมายความว่าเราจะขายสินค้าตามใจเรานะครับก่อนที่เราจะขายสินค้าทุกครั้งเราจะต้องมีการทำ Data หาสินค้าขายดีเป็นสินค้าที่ลูกค้าต้องการเรามีสมุนไพรเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าสมุนไพรตัวไหนนะที่สามารถทำเงินบน eBay ได้ไม่ใช่ทุกสมุนไพรนะครับที่ฝรั่งจะรู้จักของเรา สิ่งที่สองนะครับที่ต้องศึกษาเทรนของสินค้า หรือเทรนการตลาดบน eBay อยู่ทุกๆสามเดือนนะครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับความต้องการของลูกค้าเนี่ยทุกๆสามเดือนเลยนะครับสินค้าบางตัวเนี่ยเราอาจจะขายดีในช่วงเริ่มต้นแต่ก็หายไปในตลาดแล้วก็กลับมาขายดีเราอาจจะต้องศึกษาเทรนของสินค้าบน eBay ด้วยตัวอย่างง่ายๆเลยตอนนี้นะครับอีกสามเดือนข้างหน้าที่ต่างประเทศนะครับหรือที่ประเทศอเมริกาเนี่ยก็จะเริ่มมีเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสกันแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนๆต้องรีบศึกษาเทรนของสินค้าบน eBay ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเพื่อไปส่งขายให้ทันก่อนเทศกาลปีใหม่นั่นเองแล้วก็สิ่งที่สามนะครับที่เพื่อนใหม่เข้าใจผิดนะครับเรื่องของการเขียน keyword เขียน keyword บางคนอาจจะเข้าใจว่าเขียนแล้วอธิบายให้ลูกค้าฟังจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ การเขียน keyword ที่ถูกต้องเราจะต้องรู้นะครับว่า เอ ไอ ของ eBay ดัน keyword ไหนมากที่สุดนะครับเพราะว่า เอ ไอ จะสำรวจมาจากการค้นหาของลูกค้าอาจจะเป็นจาก Google หรือเว็บไซต์ search ต่างๆ อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดเลยเราจะต้องรู้จัก เอ ไอ eBay พอสมควรเราถึงจะเจอลูกค้าที่ต้องการสินค้าเรานั่นเองนะครับและวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเริ่มต้นขายแล้วขี้เกียจนะครับลองผิดลองถูก ก็ผมมีคอร์สเรียนออนไลน์ อีบุ๊ก แล้วก็คอร์สเรียนตัวต่อตัวเพื่อนๆสนใจรีบทักมาที่ ไลน์ แอดนี้ได้เลยครับ